สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่เครื่อง ธมฺมจาโรวัดเทพสิงหารอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับซึ่งเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายสำเร็จลุนนะครับผมสปป.ลาวแล้วก็ถือได้ว่าเป็นอมตะเถราจารย์รูปหนึ่งนะครับผมที่มีชนมายุยืนยาวนะครับผมท่านอายุร้อยกว่าปีเลยนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของ เอ่อเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่เครื่อง ธมฺมจาโรนะครับผมอีกชื่ออีกฉายาหนึ่งของท่านก็คือธรรมจารีนะครับผมก็หมายถึงฉายาเดียวกันนี้นะครับผม อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีนะครับผมเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองนะครับผมแล้วก็จะมีเหรียญที่ระลึกวัตถุมงคลอีกหลายๆรุ่นตามมานะครับอย่างในเหรียญรุ่นที่สองนี่ก็ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับผมซึ่งจะเป็นเหรียญกลมนะครับผมพุทธลักษณะก็จะคล้ายๆกันนี้นะครับอันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกขอบของเหรียญจะเป็นขอบกงจักรนะครับผม จริงๆแล้วก็เป็นขอบกลีบบัวนะครับผมชั้นในต่อมาก็จะเป็นเส้นด้ายนะครับผมจุดไข่ปลาแล้วก็เส้นด้ายนะครับตรงกลาง เป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่เครื่อง ธมฺมจาโรนะครับผมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญบล็อกนิยมนะครับผมเหรียญบล็อกนิยมก็ที่เขาเรียกกันว่าเป็นเหรียญยันซ้อนนะครับเพื่อนๆพี่ๆเห็น ยันห้าซึ่ง มีลักษณะคล้ายๆกับยันของหลวงปู่ทิมอิสระโกวัดละหารไร่หรือเปล่าครับเห็นไหมฮะซ้อนอยู่ในยันเอกลักษณ์ของหลวงปู่เครื่อง ธมฺมจาโรนี้ท่านจะเป็นยันใบพัดนะครับผมสองด้านนะครับจะเป็นมะอะอุมะ มะอะอุ อุอะมะนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเขียนวัดเทพสิงหาร นี่ครับมันจะมียันซ้อนอยู่อย่างนี้นะครับผม ภายใต้ ตัวหนังสือขอบกงจักรนะครับจุดสังเกตอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็จะมีเนื้อเกินบริเวณปลายขอบกงจักรนะครับผมของที่อยู่ด้านล่าง เหรียญที่นำมาเป็นเหรียญที่เลี่ยมแล้วนะครับผมอาจจะไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ นี่ฮะจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับผม นี่ฮะก็เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมนี่ก็เป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์นะครับ ผมเคยเห็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งนะครับผมของ พระเครื่องเมืองอุดรนะครับผมของ ที่เคยชนะการประกวดนะครับผมก็จะสวยกว่านี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญสวยเหรียญหนึ่งนะครับผมเพราะโดยมากแล้วเหรียญของ หลวงปู่เครื่องรุ่นแรกนี้นะครับจะเป็นเหรียญใช้งานซะส่วนใหญ่คือเป็นเหรียญที่ นำเอาไปอาราธนาแขวนโดยที่ไม่ได้ใส่กรอบนะครับผมทำให้เนื้อเหรียญด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับผมสึกไปค่อนข้างมากนะครับผมหรือเหรียญที่สวยๆโดยมากแล้วปลายจมูกของหลวงปู่ก็ จะบี้ลงมานะครับผมอันนี้ก็ มีเสียปลายจมูกเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า จมูกยังโด่งอยู่นะครับผม ผิวเหรียญนี้ก็จริงๆแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่าให้ไปล้างให้ มีความสวยงามมากกว่านี้นะครับแต่ว่าผมถือว่ามีลักษณะ ที่เป็นธรรมชาตินะครับผมก็คือเป็นออกไซด์ของเหรียญเป็นปฏิกิริยาของน้ำกับอากาศนะครับผมมาสัมผัสกันแล้วก็เกิดปฏิกิริยาเป็นออกไซด์ขึ้นที่ เนื้อโลหะในผิวเหรียญนะครับผมก็ดูเป็นสวย เป็นธรรมชาติดีนะครับผมก็เลยไม่ได้ล้างในส่วนนี้ออกนะครับผมก็นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันเป็นวิทยาทานนะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีเหรียญใหม่ๆนะครับผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ศึกษาร่วมกันอีกสวัสดีครับ
สัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โล ธรรมสารถิ หาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโต อาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญู สุปฏิปันโนภะคะวะโต โก อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน ภาวกสังโฆ ทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเตตังโลกัสสติ